ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปรวมรุ่นนะคะของ 550 วัตต์นะคะ ยี่ห้อ Dragosar นะคะ ก็จะมีมาให้ 3 รุ่นนะคะ ก็เป็นรุ่นสำหรับบ่อ3บ่อ4 2 รุ่นนะคะ สำหรับบ่อ3นะคะ ก็จะเป็นปากนิ้วครึ่งนะคะ 550 วัตต์ 6 คิ้วนะคะ 40 เมตรนะคะ ตัวนี้เป็นปากนิ้วครึ่งเหมาะสำหรับลูกค้าที่น้ำก็ไม่ลึกมาก แต่ว่าก็พอสมควรนะคะ แต่ว่าต้องการน้ำเยอะนะคะ แล้วก็บ่อค่อนข้างจำกัดนะคะ บ่อเล็กบ่อรุ่นเก่าอะไรอย่างนี้นะคะ บ่อ3นิ้วขึ้นไป ลูกค้าใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ว่าต้องการน้ำ ที่ว่าลึกหน่อย ลึกขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะลึกกว่าตัวบ่อ3เมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็น 60 เมตรนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่บ่อตื้นนะคะ บ่อตื้นน้ำเยอะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ปาก 2 นิ้วนะคะ 550 วัตต์ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าต้องการใช้รุ่นไหนอยู่ที่ความสามารถของบ่อแล้วก็ความต้องการของลูกค้านะคะ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็สามารถโทรมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะคะ